พี่ระวังคนด้วยนะคะ พี่ค่ะเดินนะคะ พี่ขยับเข้ามาขยับเข้ามา พี่ขยับมาค่ะขยับมาค่ะขยับเข้ามาค่ะขยับนะคะ มอบเลยนะคะ
แพทองธาร ชินวัตรคุณอุ๊งอิ๊งครับมาถึงแล้วขอเสียงปรบมือให้กับท่านหัวหน้าพรรคด้วยครับต้อนรับนะครับ เพื่อไทยทุกคนครับ ก่อนอื่นที่จะเข้าสู่ในช่วงของการปาฐกถาพิเศษของท่านหัวหน้าพรรคนะครับเบื้องต้นพิธีกรขออนุญาตแนะนำในส่วนของท่านหัวหน้าพรรคคณะ คณะผู้บริหารพรรคเพื่อไทยนะครับท่านแรกนะครับท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยครับท่านแพทองธารชินวัตรครับ ท่านที่สองครับท่านรองนายกรัฐมนตรีครับท่านสมศักดิ์เทพสุทินครับ ท่านที่สามครับท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุโขทัยอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านพันศิริกุลนาสิริครับ ท่านที่สี่ครับท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุโขทัยครับท่านจักรวาลชัยวิวัฒนุกูลครับ ท่านที่ห้าครับท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุโขทัยครับท่านชูศักดิ์คีรีมาศทองครับ ท่านที่หกครับท่านเลขาธิการพรรคเพื่อไทยครับ และท่านยังดำรงตำแหน่งสส จังหวัดสระแก้วด้วยนะครับท่านสรวงศ์เทียนทองครับ ท่านที่เจ็ดนะครับท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อจังหวัดสุโขทัยท่านรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยครับท่านลินทิ ลินทิพรวรินวัชโรจน์ครับ ท่านที่แปดนะครับ ท่านกรรม กรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยนะครับท่านเจเด็ดจันทราครับ ท่านที่
สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็พรรคเพื่อไทยค่ะ มาหาพี่น้องชาวอุตรดิตถ์นะคะ แล้วก็ขออนุญาตแทนตัวว่าอิงแล้วกันนะคะ อิงเนาะทุกคนรู้จักชื่อกันยังคะ <laughs> ค่ะ วันนี้ก็ดีใจมากๆนะคะ ที่ได้มาที่อุตรดิตถ์ค่ะ ตั้งแต่ปี สี่สี่ นะคะ พรรคเพื่อไทยก็ตั้งแต่ไทยรักไทยนะคะ ก็ครองใจพี่น้องชาวอุตรดิตถ์มามาตลอดนะคะ อิงก็อยากขอเป็นตัวแทนพรรคเพื่อไทยนะคะ ขอบพระคุณพี่น้องทุกๆท่านที่ไว้วางใจสสจากพรรคเรา แล้วก็เลือกพรรคเราให้มาดูแลพี่น้องประชาชนตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ เป็นกำลังใจที่สำคัญมากๆกับพรรคเพื่อไทยค่ะ มาที่นี่ก็ได้มีโอกาสมาเป็นที่แรกนะคะ หลังจากที่ได้รับตำแหน่งหัวหน้าพรรคค่ะ นี่ยังสดๆร้อนๆนะคะ ยังไม่ถึงหนึ่งเดือนเลยค่ะ ที่เป็นหัวหน้าพรรคค่ะ แน่นอนค่ะ มาที่นี่เอ่ออิงทราบดีนะคะ ว่าอิงจะได้รับความอบอุ่นจากพี่น้องชาวอุตรดิตถ์นะคะ แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาค่ะ มาเปิดสาขาในวันนี้นะคะ ก็อยากให้สาขาของพรรคเนี่ยอยู่ที่นี่ แล้วก็อยากให้พี่น้องประชาชนทุกท่าน พี่น้องชาวอุตรดิตถ์ทุกท่าน เมื่อมีปัญหาร้อนใจ เมื่อมีเรื่องที่เป็นปัญหาของเราเนี่ยสามารถแชร์ได้นะคะ มาบอกเล่าให้ทางพรรครับทราบ เราก็จะได้รู้ว่าปัญหาของพี่น้องที่เจอจริงๆคืออะไร ตอนที่อิงปราศัยหาเสียงนะคะ อิงพูดเสมอค่ะว่าไม่มีใครรู้ปัญหาของพี่น้องดี เท่ากับตัวพี่น้องเองนะคะ อันนั้นคือสิ่งสำคัญและยังสำคัญอยู่ ก็ถ้ามีอะไรก็อยากให้พี่น้องมาบอกพรรคเพื่อไทยไว้นะคะ เราจะได้รวบรวมแล้วก็แก้ปัญหาให้สสดูพื้นที่ก่อนเลย และอะไรที่สำคัญมากๆรวมกันเราก็อยากทำให้เป็นนโยบายให้ได้ค่ะจริงจังค่ะ วันนี้ที่มานะคะก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่มารวมตัวกันวันนี้ เมื่อกี้ท่านสสยังเอ่ออดีตสสยังแซวว่าให้อิงพูด ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ อันนี้อาจจะไม่ถึงนะคะ ก็ขออภัยด้วยพูดไม่ถึง แต่ว่าดีใจที่ได้เจอทุกท่านค่ะ วันนี้ถ้าเหลือเวลากันยังไงออกไปข้างนอกเรามาถ่ายรูปกันด้วยนะคะ เพราะอิงก็อยากถ่ายรูปกับทุกท่านว่าได้มาแล้วจังหวัดนี้เป็นจังหวัดแรกที่อิงมาหลังจากได้เป็นหัวหน้าพรรคนะคะ ก็อยากมีความทรงจำที่ดีไว้กับที่นี่ด้วยค่ะ ก็อย่าลืมพรรคเพื่อไทยค่ะ ยังไงก็ตามเราพร้อมที่จะรับใช้พี่น้องประชาชนนะคะ ก็ขอมาถึงที่นี่แล้วก็ขออนุญาตอวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จมีความสุข รวยขึ้นรวยขึ้นจากรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ขออนุญาตกล้องนี้ด้วยครับ ขออนุญาตกล้องนี้ด้วยครับ action หน่อยดีกว่าครับ เท่เลยครับ ข้างหลังเลย
ครับพี่น้องขอยกมือเฮดังหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ครับพี่น้องครับขอเสียงปรบมือดังให้กับหัวหน้าพรรคคุณแพทองธารชินวัตรและคณะครับพี่น้อง วันนี้สสกฤษณาสิหรักษ์สสวารุศิริวัฒน์สสระวีเล็กอุทัยให้การต้อนรับกับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยขอเสียงปรบมือดังๆจากชาวอุตรดิตถ์ครับ เก่งไหม ถ้าพี่น้องยังรักพรรคเพื่อไทยขอเสียงดังๆหน่อย เอามั่งเอามั่ง เมื่อกี้ไปพรรคเพื่อไทยมา ครับวันนี้หัวหน้าพรรคเพื่อไทยครับคุณแพทองธารชินวัตรมาพร้อมด้วยเลขานุการพรรคเพื่อไทยคุณสุรวงศ์เทียนทองนะครับลูกชายของท่านสนอเทียนทอง วันนี้มาเป็นคณะใหญ่พร้อมด้วยท่านรองนายกรัฐมนตรีและคณะโดยเฉพาะสสจังหวัดสุโขทัยมายกทีมเลย ครับมาหมดเลยครับพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องยังรักพรรคเพื่อไทยคิดถึงนายกทักษิณรักอุ๊งอิ๊งปรบมือดังๆครับ นี่ครับเราได้สสทั้งสามเขตเขตหนึ่งกฤษณาศรีหรักษ์เขตสองวารุศิริวัฒน์เขตสามระวีและอุทัยและอีกไม่นานจะได้ปาฏิริย์ท่านธนุศักดิ์และอุทัยปรบมือดังๆครับเหลืออีกเจ็ดคนใจว่าได้ยกมือให้หัวหน้าพรรคดูหน่อยครับ โอ้ยครับพรรคเพื่อไทยพูดแล้วทำได้ พรรคไหนๆก็พูดได้แต่พรรคที่ทำได้คือพรรค คือพรรค ยาบ้าต้องหมดไปกระเป๋าเราจะตุงมีกระตังเหมือนเดิม จริงไหม ครับท่านใกล้ชิดกับจังหวัดอุตรดิตถ์มากๆเลย โครงการไหนโครงการนั้นเพื่อประชาชนครับ วันนี้ท่านสมศักดิ์เทพสุทินพาคณะสสจากจังหวัดสุโขทัยยกจังหวัด <laughs> อุตรดิตถ์ก็ยกจังหวัดแพร่ก็ยกจังหวัดจังหวัดน่านก็ยกจังหวัดครับ ยกยกยก เรา